ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สมันตาจักวาเรสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสา สุนันตุสัคโมคทัง สักเคกาเมจรูเป เคียริสีคาระตะเตจันทาริเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคหาเนเคหาวัทุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชระธาราวิสเมยาคาคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวะจะนังสาทโวเมสุนันโต ธรรมัสสวนการโรอายัมพทันตา ธรรมัสสวนการโร อายัมพทันตา ธรรมัสสวนการโร อายัมพทันตา มีกะทิแข็ง คนคนมีไม้ ข้อมืออ่อนนะ ไม่ต้องฝืนนะ เต่าเย้ยแม่นางกวักไม้ยักแย่ไม้แย่ยอปกเสียงไห้ตีกลองปกเสียงหนาของสารสาววัดอ่างมือเวสาวฟันเห็นมือคำคำบอคำฝันเด้อเกิกบอเด้อฝันเตามาเล่นบาบันกามาเล่นนางกวักมีก็มีตาใสตาใสไปตาบกรอกหน้าออกรอกเป็นซาเข้าเบียตาอมเจียเลียน้ำเลียทาลูกจากปลามาทากุมาท้ายไม่ขานหัวบักตักน้ำขึ้นแก่แก่น้ำขึ้นเฮียงเต่าเยยแม่นางกวักไม่อยากแย่ ไม่เงยอปลุกเสียงให้ตีกอปลุกเสียงหน้าของสางสาววัดอ่างมือเว้นสาวฟันเห็นมือคำคำบ่คำปันเด้อเดือกบ่เดือกปันตาวมาเล่นบาบ้านกลางมาเล่นนางกวักมีก็มีตาใสตาใสเป็นตาบะกอกหน้าออกรอกคือซากเข้าเบียสาวอมเกียเลยน้ำเบียทาลูกจากป่ามาทักมาท้ายไม่ขานหัวปากตักน้ำขึ้นแค่แกน้ำขึ้นเหียนเต่าเยยแม่นางกวักไม้แย่ไม่เยยอปลุกเสียงให้ตีกอปลุกเสียงหน้าของสางสาววัดอ่างมือเว้นสาวฟันเห็นมือคำคำบ่คำปันเด้อเดือกบ่เดือกปันตาวมาเล่นบาบ้านกลางมาเล่นนางกวักมีก็มีตาใสตาใสเป็นตาบะกอกหน้าออกรอกคือซากเข้าเบียตาอมเกียเลยน้ำเลียทาลูกจากป่ามาทักมาท้ายไม่ขานหัวปากตักน้ำขึ้นแค่แกน้ำขึ้นเหียนเต่าเยยแม่นางกวักไม่แย่ไม่เยยอปลุกเสียงให้ตีกอปลุกเสียงหน้าของสางสาววัดอ่างมือเว้นสาวฟันเห็นมือคำคำบ่คำปันเด้อเดือกบ่เดือกปันตามาเล่นบาบ้านกลางมาเล่นนางกวักมีก็มีตาใสตาใสเป็นตาประกอกหน้าออกรอกคือซากเข้าเบียตาอมเกียเลยน้ำเหลียทาลูกจากป่ามาทักมาท้ายไม่คานหัวปากตักน้ำขึ้นแค่แกน้ำขึ้นเฮียนเต่าเยยแม่นางกวักไม่เย่ไม่เยยอปลุกเสียงให้ตีกองปลุกเสียงหน้าของสางสาววัดอ่างมือเว้นสาวฟันเห็นมือคำคำบ่คำปันเด้อเดือกบ่เดือกปันตามาเล่นบาบันกลางมาเล่นนางกวักมีก็มีตาใสตาใสเป็นตาประกอบหน้าออกรอกคือซาเข้าเบียตาอมเกียเลยน้ำเลียทาลูกจากปลามาทักมาทาไม่ขานหัวบากตักน้ำขึ้นแค่แกน้ำขึ้นเหียน <coughs> เข้าไม่แรงว่ะ อ่ะแม่นางกวักเข้าแท้เลยยังเข้าแท้แล้วเต็งขึ้นหนึ่งแห้ง เข้าแท้เลยยังเข้าแท้แล้วเต็งขึ้นหนึ่งแห้งมันก็เนี่ยนี่คือคนที่ใช่มันเนี่ย อ่ะ เข้าแท้ก็ท่ามึงด้วยเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายมาเข้านางกวักเนี่ย เขียนนะครับมึงด้วย ทำอะไรแล้ว เขียนเหมือนคนขี้เกียจเลยวะ <laughs> เอา คือเข้ามาแห่งเนาะเสียได้บ่เนาะบัดเนี่ย
ผู้หญิง
เป็นผู้หญิงก็ซื้ออีหยังนะคะอยากรู้ซื้อเนี่ย เขียนกับผมด้วยซื้อว่าจังได โอ้โห อ่อยๆยังไงก็ไม่รู้ว่ะ โอ้ย เจะได้ปะเนาะวันนี้กูเข้าไม่เล็งอ่ะ
ปางทิพย์
ปางทิพย์เหรอ
อ้าวปรางทิพย์ว่ะ
เออ
แม่ปรางทิพย์
อ่ะ คนละคนกับปางแก้วแมันบ่เนี่ย
พี่น้องกันบ่
ฮะ
พี่น้องกันบ่เนี่ย
แม่นบ่ เป็นคนละคนกับปางแก้วแม่นบ่เนี่ย เอายอดนอนดินใหญ่เลยเว้ย เอายอดซะเนาะ
เออ
คนละคน
เออ
เออ
อ่ะเป็นพี่หรือเป็นน้องกับไอ้กับแม่ปางแก้วเนี่ย เป็นพี่หรือเป็นน้อง ของแม่ปางแก้วเนี่ย
อืม
เป็นพี
เป็นพี่
่
อายุเท่าไหร่
อ่าคืออะไรวะแม่ปางที่แม่อายุเท่าไหร่นะขยักหัวอายุณปัจจุบันเนี่ย ตั้งแต่เกิดมาแล้วมาจนถึงปัจจุบันอายุได้เท่าไหร่
สองร้อยสี่สิบเจ็ดปี
สองสี่เจ็ด
อืม อืม อ่าแม่ปางทิพย์เนี่ยให้โชคให้รับเข้าเดี๋ยวบ่เนี่ย เขาอยากได้โชคให้รับไอ้วันที่สิบหกเนี่ย สิบหกเมษายนเนี่ยให้เขาได้บ่ โอ้ โอเคก็เลี้ยวตายแล้ว
ได้
ได้ โอ้ยเอาแม่นๆนะเอารัฐบาลไทยเด้อ ออกตอนเจ็ดโมงวะเนี่ยบ่ายสามโมงครึ่งบ่ายสี่โมงแรงเนี่ย วันที่สิบหกเมษายนนี้เด้อเนี่ยเอาวันเสาร์
อืม
มักเปิ้นเอาไปเลี้ยงบ่เนี่ย <laughs>
เอ้ย
เด้อเอาละเอาหวยไทยเด้อรัฐบาลไทยเด้อบ่เอาเด้อหวยลาวเออหวยลาววันนั้นไม่มีเนาะ เออออกวันเสาร์พอดีนะเอาหวยไทยเด้ออ่ะ เขียนให้เขาเบิ่งเด้อเลขท้ายตามตัวบนรางวัลที่หนึ่งเด้อนะเอาตัวแรกก็เขียนเขาเบิ่งกันด้วย อ่ะ ตัวที่สองอ่ะ อ่ะ
ศูนย์ห้า ขั้นสองตัว
ตามโตมีบอสตามเลขท้ายตามตัวบนรางวัลที่หนึ่งเนี่ย ของรัฐบาลไทยเด้อเลขท้ายตามตัวบนรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งเด้อเอาตามตัวท้ายด้วยบอสตามตัวหน้ากัน อืมเพราะฉะนั้นทำไมปวดแขนวะ
ห้า หกห้าหก
ไว้ไว้สลบ <laughs> ได้แล้ว <laughs> ออกแท้ป่ะเนี่ย ฮะออกแท้แล้วเต็งขึ้นหนึ่งแหงมึงก็ ไหวป่ะเนี่ย
ออก
ออก
อยากได้อะไร
โอ้ยกันเขาทื่อเขาอย่างไรยักได้ยังบ่ โอ้ เฮ้ยทำไมวันนี้ฉันปวดแขนวะ เปลี่ยนเสื้อใหม่ไม่แรงเลยไง
ไม่ชอบสีเหรอ
อ๋อ โอ้โห
เลี้ยง
ยังอ่ะ
เลี้ยง
เลี้ยง
อืมปวดแขน
เอาเหมือนแม่ปางแก้วไหม
อืม
เอา
อืม ปวดแขน ไปพูดกินไม่เป็น อืมมีอย่างอยู่ว่าใครบ่เนี่ย ฝนนี้จากมืออีตกเนี่ยไปจากหัวเนี่ย ผมว่าเนี่ยฝนจากมือจะตกนะฮ้อนเหลือเกินเนี่ย
วัน สี่
สี่วันเหรอสี่หรือเก้าสี่ ตอนมือตายพอดีพอดี มีตายเหมือนเดิม อืมปวดแขน อ่ะ
อยากได้อะไรอีกไหม ถ้าถูกอยากได้อะไรอีกไหมแม่
อ่ากระทำนะกันกระทืบกันแล้วแยกได้อย่างอยู่บ่
ลำ
ล้ำพุ่นน่ะ
อ๋อ ไอ้ที่เทิกไงนะ อืมมาตะกี้ประเทศกันหมดเลยกันนะ มีอย่างนี้บ้างลูกบอกล้านอีกบ่เนี่ยต้องการเนี่ย อ่ามีอย่างนี้ว่าอีกบ่ อืม
หมาน
หมาน
ไอ้ยอกวันนี้มึงมาแปลกไปหน่อยเนี่ย อืม ทำอะไรไหม ไม่มีอะไรแล้วก็ขอได้อย่างเดียวนะ อืม ลูกปวดแขนแล้ว อืม เขาบ่มีอย่างนี้บอกกันนะลูกก็ถามแค่นั้นละเด้อนะบ่มีมีอย่างบอกแล้วก็ที่เฉินออกเด้อปวดแขน ปวดแขนแหงไหมเนี่ย เด้ออ่าเฉินออกเด้อ อืม